สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ สบส คุ้ยข่าว รู้ทุกเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจรอบรั้วกรมสนับสนุนบริการสุขภาพและกระทรวงสาธารณสุข ออกอากาศทุกวันอังคารและวันศุกร์เวลา สิบนาฬิกาทางทีวีออนไลน์กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ ดับเบิลยู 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 ดอท เอช เอส เอส ที วี ดอท ที วี สำหรับข่าวแรกวันนี้นะคะ ศูนย์สนับสนุนบริการสุขภาพที่ เก้า จัดอบรมพัฒนาศักยภาพอสมหมอคนที่หนึ่ง ศูนย์สนับสนุนบริการสุขภาพที่ เก้า โดยนายอดุลขมิ้นเขียว ผู้อำนวยการศูนย์สนับสนุนบริการสุขภาพที่ เก้า จัดประชุมวิชาการเสริมศักยภาพการจัดการสุขภาพชุมชน เพื่อการพึ่งตนเองด้านสุขภาพ โดยอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านอสม หมอคนที่หนึ่ง ที่พึ่งชุมชนคนรักสุขภาพปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เขตสุขภาพที่ เก้า และ สิบ โดยได้รับเกียรติจากนายแพทย์สินชัยตันติรัตนานนท์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุรินทร์เป็นประธานในพิธีเปิดในการนี้ทันตแพทย์อาคมประดิษฐ์สุวรรณ รองอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ ได้ให้เกียรติบรรยายพิเศษ แนวทางการขับเคลื่อนอสมหมอคนที่หนึ่ง ที่พึ่งชุมชนคนรักสุขภาพ และมอบประกาศนียบัตรให้กับพื้นที่ต้นแบบเขตสุขภาพที่ เก้า และ สิบ โดยมีกลุ่มเป้าหมายผู้รับผิดชอบงานสุขภาพภาคประชาชน ประธานชมรมอสมระดับอำเภอ เข้าร่วมประชุมณโรงแรมทองทารินจังหวัดสุรินทร์อสมเป็นหนึ่งในเสาหลักที่เข้มแข็งของระบบสาธารณสุขไทย มีความใกล้ชิดกับชุมชน ทำหน้าที่เป็นหมอคนที่หนึ่งในการส่งเสริมสุขภาพ เฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคให้แก่ประชาชน ร่วมกับหมอคนที่สองและสาม ตามนโยบายสามหมอ รวมถึงช่วยขับเคลื่อนนโยบายต่างๆ ให้เป็นไปตามเป้าหมายของกระทรวงสาธารณสุข จนประเทศไทยได้รับการจัดให้เป็นประเทศที่มีความเข้มแข็งด้านความมั่นคงด้านสุขภาพ เป็นอันดับห้าของโลก และอันดับหนึ่งของเอเชียการเสริมสร้างศักยภาพอสมและยกระดับสู่การเป็นสมาร์ทอสมที่มีความรอบรู้ด้านสุขภาพและดิจิทัลจึงมีความสำคัญ เพื่อให้สามารถดูแลสุขภาพคนในชุมชนที่ยังไม่เจ็บป่วยให้มีสุขภาพแข็งแรง และดูแลผู้ป่วยโดยเฉพาะผู้ป่วยโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง ผู้ป่วยโรคไตเรื้อรัง และผู้สูงอายุที่ติดบ้านติดเตียง ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีและช่วยลดค่าใช้จ่ายด้านการรักษาพยาบาล รวมถึงทำหน้าที่เป็นแกนนำสุขภาพและต้นแบบปรับเปลี่ยนพฤติกรรมคนสุขภาพในชุมชน สำหรับข่าวต่อไปค่ะ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพังงามอบประกาศนียบัตรแก่อสมใหม่ ที่ผ่านการอบรมตามหลักสูตรอสม นายแพทย์วิทยาวัฒนาเรืองโกวิท นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพังงา มอบหมายให้นางนงนุชจตุราบัณฑิต รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพังงา เป็นประธานมอบประกาศนียบัตรให้แก่อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน อสมใหม่ ที่ผ่านการอบรมตามหลักสูตรอสมจังหวัดพังงา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า รวมทั้งสิ้นจำนวน ห้าสิบหก คน ณ ห้องประชุมสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพังงา โดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพังงาได้จัดการอบรมพัฒนาศักยภาพอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน อสมใหม่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อพัฒนาศักยภาพกำลังคนด้านสุขภาพ และสร้างเครือข่ายสุขภาพภาคประชาชน โดยจัดอบรมภาคทฤษฎีระยะเวลา สาม วัน ณ ห้องประชุมสาธารณสุขจังหวัดพังงา และฝึกปฏิบัติงานณโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลระยะเวลา สิบสอง วัน ซึ่งอสมบางส่วนที่ผ่านการอบรมจะได้รับการทดแทนอสมที่พ้นสภาพ และมีสิทธิ์ได้รับเงินค่าป่วยกลางรวมทั้งสวัสดิการอื่นๆ และทั้งหมดนี้คือความเคลื่อนไหวของข่าวสารแวดวงสาธารณสุข และพบกันใหม่กับรายการ สบสคุยข่าวได้ทุกวันอังคารและวันศุกร์เวลา สิบนาฬิกาทางทีวีออนไลน์กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ ดับเบิลยู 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 ดอท เอช เอส เอส ที วี ดอท ที วี สำหรับวันนี้ดิฉันมัชชิมาสกุลนาพร้อมทีมงานขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ